สวัสดีครับ อี พี ที่สองของการขึ้นแรงแดงนะครับ ไหนวะ เอาตาย
ขอบคุณนะ
เรียบร้อย
First blood.
แต่บ้านขอดูไอ้ตัวสุดท้ายเนาะ ตัวสุดท้ายอยาก ขอคิวตัวสุดท้าย ให้ผมเอาห่างตัวสุดเอา
Double kill.
เพื่อนขอ ไหนมันอยู่ไหน
คิว cooldown อยู่
โคตรตายวงโคตรตัวสุดท้ายตายวงโคตรสมหน้า
I am the whispering shadow and the roaring flame,
ยูเอ็ม เ
forever entwined.
เดี๋ยวเล่นปืนนี้ เดี๋ยวเอาปืนนี้มาก่อน เดี๋ยวผมเอาเชียวปืนนี้ก่อน
ขอของหน่อย
ใกล้จะขึ้นหลังแดงแล้ว หนทางเหลืออีกไม่ไกล
ไปตรงนั้น
เอาเฮ้ยอะไรวะ
First blood.
ขอบคุณนะขอของ
Double kill.
โอ้ตัดภาพมา
หน่อย
Shadow and the roaring flame,
มัน เมื่อกี้หลุดออกจากเกมนะครับ
forever entwined.
อืมมันมันเป็นอะไรไม่รู้หลุดออกจากเกมนะครับ
First blood.
เข้ามาคือมันมาตาไหนแล้ววะเนี่ย โอ้แม่งหลุดออกจากเกมยังไม่ได้ยิงปืนเลย มาตาไหนแล้ววะ รอด้วย อุ้ยสวย ได้ปืนของชอบ ได้ปืนของชอบเลย จังหวะนี้ ล่วงไป เพื่อนเพื่อนเพื่อน ลงมาลงมาลงมา
Double kill.
เพื่อนลงมามันเหลือตัวเดียวแล้ว เอามัน เอาเฮ้ย สวย ครับ
I am the whispering shadow and the roaring flame,
ยู เอ็ม พี
forever entwined.
คอมแล้ว ไม่แข่งมันเยอะเกินแม่ อืม แล้ว แต่ว่าหาศัตรูที่มันอยู่แถวนี้ก่อน โดนแน่ เฮ้ยใครวะ
First blood.
skill cooldown อยู่
ไปเลย ใครมันสอยตูดเหรอวะ
skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่
ตรงไหนนะ มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอจะได้สอยตูดเหรอ เอ้า
Double kill. Triple kill.
จบแล้ว เราไปดูที่มันขึ้นแดงอยู่วะ
I stand as a guardian.
โอ้ อีก
Yet.
ตัววะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เจอแล้วหนึ่ง โอ้ยล้มโอ้ย เอ้ยตรงนี้ด้วยตรงนี้
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ตรงนี้ตรงนี้
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
ล้มไป ก็ตรงนู้น
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
Double kill.
โอ้ย
Double kill.
แล้วว่าทำไมตาแรกมันรันทดจังวะ เพื่อนมัน
Triple kill.
โอ้ย โอ้ตาที่สองหวังว่าจะดีขึ้นแล้วกันตาแรกแบบ
เยี่ยมเลย
โคตรรันทดอะ
I am the whispering shadow and the roaring flame,
เอ้ยตอนนี้ปืนที่เรา ชอบใช้ ไม่มี
forever entwined.
ขอของหน่อย
มันก็ปืน
ขอบคุณนะ
ยิงสามนัดตายอะโคตรแรง ปืนนี้ยิงสามนัดตายรับรอง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอาไว้ออกนอกวง ออกนอกวงลืมดู อะไรวะ เนื้อตาเกิดตรงนั้นไม่ออกนอกวง
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
Double kill.
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย พีเก้าสิบเอามา
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ปืนโคตรโหด
ขอของหน่อย ขอโทษ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
ต้องควรมาสองตาแล้วออกนอกวงกับตาย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตานี่แหละ มันจะชนะ สวย
First blood.
โอ้ นานๆที่จะดวงดี หายไปไหนแล้ววะ ล้มไป เฮ้ยใครเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอตัวนี้เนี่ยมันเถื่อนจริงๆเฮ้ยมันเถื่อนเกิน แพ้ แพ้ไม่ได้
Double kill.
แพ้ไม่ได้นะ สวย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แล้ว โอ้ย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  เพื่อนวิ่งไปแล้วก็ เดานะมันดักอยู่ฝั่งนะ เพื่อนฉลาด
Oh.
ก็แพ้ เรามาครับ
Why say no to Havoc? Savor every anarchic heartbeat.
ขอของหน่อย
เดี๋ยวเจอ เราแพ้มันได้ไงวะ หนึ่งพันทำ damage ไปหนึ่งพันหกสิบห้าโอ้โห แล้วทำไมเรามันใส่แล้วแพ้เฉย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อันนี้ไม่มีดวงแล้ว
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
สวย โอ้
Double kill.
ย ทำไมเรามันตึงจังวะ เก็บสาม
Why say no to Havoc?
คนอะไรจะตึงขนาดนี้
Savor every anarchic heartbeat.
แต่ทำไม ไอตัวที่สี่ตัวนั้นอะตัวตึง เอายังไงก็ไม่ไหว ตอนนี้น่าจะแพ้ว่ะ
ขอของ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มานี่กันหมดเร็วฝูงฝั่งเรามานี่กันหมดเลย ตายคือตายหมดตี้อ่ะ เฮ้ย มีตัวมาด้วย
First blood.
กิล cooldown อยู่
แต่เราอยู่ตรงนี้คนเดียว มันไปนู่นหมดแล้ว สวย ทำดิโอ้
กิล cooldown ไอ้วอลหน่อย
ตอนนี้แหละ
ช่วยด้วย
Double kill.
สวย
ช่วยด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้เบอร์สี่โอ้โห เขาจัด
ขอบคุณนะ
Why say no to Havoc?
มันโหดมา ก
Savor every anarchic heartbeat.
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ย่อย่อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้เพื่อนตามมา
ของอยู่นะ ตามมา
เดี๋ยวตามไปด้วยกัน
ตามมา ตามมา
ตามไปด้วยกันตามไป
รับทราบ
ฝั่งนี้กันหมดเลยแหละ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนี้ เฮ้ยใครวะเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
สวย แกแม่งเก่งจัด มันเก่งจัดเราหนูตัวถ่วง อ้าว เฮ้ยตัวสามมันยิงได้ไงวะ
skill cooldown อยู่
ตัวสามยิงได้ไงวะ